ข้าวผัดปลาทูทำง่ายอร่อยมากนะครับ ว้าว เอาละบอกเลยว่าจานนี้ใครๆก็ชอบแน่นอนนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยอันดับแรกก็จะมีนี่ ปลาทูนะครับวันนี้ได้เป็นปลาทูนึ่งมานะครับผมจะเป็นปลาทูสดก็ได้เพราะเดี๋ยวเราไปทอดอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้ครับไข่ไก่และก็ข้าวสวย นะครับผมแล้วก็วันนี้ใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดมา ง่ายๆเราเริ่มจากนี่เลยครับเดี๋ยวผมจะทอดปลาทูด้วยกระทะ double pan นี่ ทอดปลาทูด้วยกระทะ double pan ของ Happy Core เพราะว่ามันทอดง่ายดี นะครับผม ทอดง่ายดีเดี๋ยวนี้ก็ติดแล้วเพราะว่าเวลาจะทำอะไรที่แบบ กลัวแบบพวกกระเด็นหรือพวกมีกลิ่นเหม็นหรือกลัวติดกระทะเนี่ยก็ใช้ตัวนี้มันไม่กระเด็นไม่มีกลิ่นเหม็นไม่อะไรเลยนะครับผมแล้วก็อารมณ์แบบถ้าทอดน้ำมันไม่ท่วมนะแต่ถ้าใครชอบแบบกรอบๆน้ำมันท่วมๆก็ต้องใช้กระทะใบใหญ่ เอาละเอาปลาทูมาลงเลยจ้ะ ลงไปเลยมันไม่ติดอยู่แล้วแบบนี้แล้วก็เนี่ยไม่ต้องเหม็นบ้านแล้วเพราะปลาทูเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ทอดแล้วเหม็นนะเหม็นบ้านอยู่นะปิดไปเลยครับผมปลาคงปลาเค็มอย่างเงี้ยเหม็นเปิดไฟแล้วก็ทอดไปในนั้นเลย ก็ทอดด้วยไฟปานกลางนะครับแล้วก็ถ้าเป็น double pan ก็สามารถกลับแบบนี้ได้เลยนะครับกลับแล้วก็อยากรู้ก็เปิดมาดูก็ได้ครับผมง่ายๆว่าเนี่ยโอ้โหนี่เกรียมแล้วเห็นไหม พอมันเริ่มเกรียมนะครับความชื้นมันหายไปมันก็จะไม่กระเด็นแล้วเราฟังจากเสียงดูก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าใช้ไฟแรงถ้ามันไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็แปลว่ามันเริ่มสุกเดี๋ยวเราก็ได้ปลาแล้วง่ายๆแค่นี้นะครับผมไม่ยุ่งยากเลยตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมก็ค่อนข้างติดใช้ double pan เพราะ ผมทำอาหารในห้องแอร์ ถ้าเกิดกระทะทั่วไปก็กลิ่นปลาทูนี่ก็กระจายเลยแหละโอเคอันนี้ผมว่าตอนนี้เราน่าจะได้แล้วเราน่าจะได้ปลาทูของเราแล้ว มาดูแล้วกันว่ามันน่ากินขนาดไหนอะ สวยไหมอะปิดไฟ สวยไหมครับแล้วไม่มีติดเลยเห็นไหมไม่มีติดไม่ต้องกลัวกระเด็นแล้วเนี่ยเกรียมด้วย นี่ ถามว่าทำไมมันถึงเกรียมบางคนบอกว่ามันเหมือนกับอบไว้มันน่าจะมีความชื้นใช่ไหมครับ คือในกระทะ double pan ตัวเนี้ยเขาดีไซน์ออกมาให้ตัวนี้ครับนี่เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมครับ อาจจะมีน้ำมันกระเด็นออกมาได้บ้างถ้าพี่ใส่น้ำมันเยอะแต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ระบายความชื้นออกมามันเลยทำให้ทอดแบบนี้ก็ยังมีความกรอบได้แต่ก็จะไม่กรอบเท่าทอดน้ำมันท่วมนะครับแต่มันจะไม่ใช่แฉะๆเละๆเพราะว่ามันมีช่องระบายน้ำระบายไอร้อนออกมาระบายความชื้นออกมาให้ ต้องบอกว่าทางเกาหลีเขาค่อนข้างคิดมาได้ครบครับมาดู น่ากินมาก ถ้าไม่มีช่องระบายนะครับมันจะเป็นน้ำอยู่ข้างในแล้วมันก็จะแบบนิ่มไปเลยโอเคได้ปลาแล้ว <coughs> ดูสิแป๊บเดียวเอง ได้ปลาทูเหลืองน่ารับประทานเลย ครับผมไม่มีติดกระทะเลยนะให้ดูหน่อยนี่ ไม่มีติดเลยนะครับสบายๆเลยไม่ต้องกลัวเหม็นบ้านไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นอีกแล้ว สุกเร็วด้วยประหยัดแก๊สด้วยเพราะว่ามันอบ2ด้านโอเคผมเอากระทะไปเก็บแล้ว อ่ะเรามาแกะปลาทูกันวิธีแกะปลาทูง่ายๆนะครับนี่เราจะดึงครีบมันออกก่อน เพราะว่าตรงครีบมันเนี่ยมันจะมีก้างนี่เห็นไหมมันจะมีก้างหลุดออกมานะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบดึงครีบออกปุ๊บมันก็จะทำให้ก้างหลังเนี่ยมันหายไปแล้ว แล้วก็ตรงท้องก็เหมือนกันถ้าเจอครีบเราดึงออกมามันก็จะมีก้างเหมือนกันนะครับผมแบบนี้ แบบนี้แล้วพอเราดึงครีบออกแล้วเนี่ยเราก็จะแกะตรงกลางตัวได้โอ้นี่ปลาทูนี้นิ่มมากเลย นี่เราก็จะแกะเลาะตรงกลางอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ กลางตัวนี้ก็จะออกมาด้วยละ แกะกลางได้เลยฟืบ ง่ายๆนะพอดึงครีบปุ๊บมันแบะหลังได้ทุกอย่างมันจะง่ายเลย นะครับแล้วก็เอาก้างกลางออก ก้างกลางออกเวลาดึงออกเนี่ยมันก็จะติดครีบบนครีบล่างก็ให้มันติดกันไปเลยครับจะได้เอาก้างออกให้หมดเพราะเราต้องการแต่เนื้ออยู่แล้ว ใช่ไหมครับแบบนี้แล้วก็ก้างท้องเอาออกหน่อยประมาณนี้นะครับ ก็เอาก้างท้องก้างท้องนี่จะกินไม่ได้เนาะบางคนก็ไม่กินแต่ว่า จะมีบางกลุ่มที่เขากินก้างกลางก้างกลางอันเล็กมันจะมีก้างกลางอันเล็กก็คือก้างที่แทรกอยู่ตามร่องตรงนี้ อันนี้หนูแม็กแป้งกินไหมปกติ
หนูกินนะคะ
ถ้าเป็นก้างเล็กแบบนี้ส่วนใหญ่บางคนเขาจะไม่เอาออกโดยเฉพาะปลาทูตัวเล็กกันเนาะเพราะว่ามันจะเล็กมากตัวนี้ จะไม่เอาออกเพราะฉะนั้นหลักๆเราต้องเอาก้างกลางลำตัวออกก้างท้องออกแล้วก็ก้างตรงคีบหลังต้องเอาออกเพราะตรงนั้นจะมีความแข็งนะครับเนี่ย ก้างที่คีบเนี่ยจะต้องเอาออกนะครับ ผมก็เลยบอกว่าให้ดึงคีบก่อนตรงนี้ต้องเอาออกครับจะแข็งที่กินไม่ได้ และก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่บางทีมันจะซ่อนอยู่แล้วเราก็ลืมก็คือ ตรงใต้ท้องตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ตรงใต้ท้องตรงนี้บางทีก็ถ้าเป็นตัวเล็กๆก็ไม่ค่อยเจอแต่ตัวใหญ่ก็จะมีเหมือนกันนี่อันนี้เจออยู่นี่ เอาออกนิดนึงนะครับเพื่อเวลาให้กินแล้วมันแบบ มีอรรถรสเนาะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ตรงไอ้ก้างกลางลำตัวผมจะไม่เอาออกนะ ได้แล้วปลาทู1ชิ้น ถ้าทำให้เด็กๆก็ต้องละเอียดนิดนึงหรือทำให้ผู้ใหญ่อะเนาะ เผื่อเขาตาไม่ดีนะนี่ได้ละ ได้เนื้อละเราก็ใส่ลงไปนิดนึงเสียเนื้อนิดหน่อยอย่าไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับตรงข้างเพราะว่า โหไม่งั้นแกะไม่เสร็จแน่ทั้งวันนะถ้าตัวเล็กก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าบางทีก้างตรงนี้มันเล็กไงแต่ถ้าตัวใหญ่บางทีต้องเอาออกนะ ได้ปลาทูเสร็จแล้วนะครับเราก็แกะเอาแต่เนื้อมาแบบนี้ได้เลย ได้แต่เนื้อแล้วนะครับผมโอเคเราก็จะมาเริ่มทำข้าวผัดปลาทูกันมันเป็นอาหารจานที่ง่ายนะแต่บางทีหลายๆคนก็ไม่ได้คิดถึงที่จะทำนะตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยตัวนี้ผมใช้กระทะ Happy Core ขนาด 28 เซนติเมตรทรงตื้นตัวนี้ทำอะไรก็ไม่ติดแน่นอนรอให้กระทะร้อนสักหน่อยนะครับผมปกติพวกข้าวผัดเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใส่พวกกระเทียมอะไรอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครจะชอบก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยที่จะใส่นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปได้ด้วยนะครับผมรอให้กระทะร้อนก่อน ครับกระทะเริ่มร้อนปุ๊บเดี๋ยวเรามาตอกไข่ใส่ลงไปกันวันนี้ผัดจานใหญ่นิดนึงนะครับปลาทู2ตัวเดี๋ยวใช้ไข่สัก2ฟองแล้วกันเอาละลงไปแล้วไข่ นะครับแล้วก็เริ่มผัดเลยจ้ะ นิดนึงให้ไข่เนี่ยมันสุกสักประมาณแบบ 60-70% แล้วก็เอาข้าวลงถ้าไข่สุกหมดเนี่ยก็ไม่ดีมันไม่เกาะข้าวแต่ถ้าไข่ยังไม่สุกยังดิบมากๆเหลวมากๆเนี่ยข้าวก็จะแฉะ นะครับอันนี้ข้าวใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชมแค่อย่าให้มันร้อนถ้ามันร้อนแล้วมันจะผัดยากมันจะเกาะกันเป็นก้อนถ้าเอาข้าวใหม่เนี่ยเราพักไว้ให้เย็นหน่อยก็จะผัดง่ายแล้วเนี่ยแค่นี้ นี่เรียบร้อยนี่อันนี้ก็เหมือนข้าวผัดไข่แล้ว นะ กระจายทั่วไหมครับมันจะมีข้าวส่วนที่เกาะกับไข่บ้างแล้วก็จะมีไข่ส่วนที่เป็นชิ้นบ้างนะจะได้ดูแบบน่ารับประทานด้วยแล้วก็ข้าวก็จะออกเหลืองๆสวยๆด้วย โอเคหลังจากนั้นก็ใส่นี่แหละครับผมปลาทูลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสครับวันนี้ผมใช้ผงปรุงรสตราเชฟบุ๊ก ผมจะไม่ค่อยใช้เครื่องปรุงที่เป็นน้ำเยอะในการทำข้าวผัดนะครับเพราะมันจะทำให้ข้าวเราแฉะ นะครับพวกซีอิ๊วน้ำปลาน้ำมันหอยอะไรเงี้ยใส่ลงไปข้าวมันจะแฉะแล้วก็ดำงั้นเราใช้แค่ผงปรุงรสตราเชฟบุ๊กนะครับวันนี้2จานก็สักประมาณ1ช้อนชาเต็มๆไปเลยครับเพราะว่าปลาทูมันมีความเค็มอยู่แล้วอย่าเพิ่งไปใส่เยอะเดี๋ยวชิมก่อนแล้วเติมได้ แล้วก็ผัดเลยครับเหมือนข้าวผัดปกติอย่างนี้เลยเห็นไหมมันเป็นเมนูที่ง่ายมากแต่เราลืมคิดถึงไปเนาะว่าเฮ้ยทำไมเราทำข้าวผัดหมูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูแต่เราไม่ทำข้าวผัดปลาทูกันล่ะครับ สุดยอดมากแค่นี้เอง จะบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ย ชิมใครชอบน้ำปลาเติมน้ำปลาให้หอมได้ใครชอบซีอิ๊วอะไรเติมได้หมดนะครับผมแต่วันนี้ของผมง่ายๆแบบนี้เพราะว่าผมก็เน้นแบบแห้งๆไม่มันนะผมชอบทำข้าวผัดแบบแห้งๆแล้วก็ไม่มันนะเจอก้างก็หยิบออกหน่อยนะ ครับตอนแกะช่วงไม่ได้ใส่แว่นครับช่วงนี้ตาไม่ดีแล้ว <laughs> นะ เวลาไปกินที่ร้านเขาแล้วเขาแกะติดก้างมาอย่าไปโกรธเขานะครับแม่ครัวเขาอาจจะอายุเยอะเหมือนผมก็ได้ตาไม่ค่อยดี <laughs> นะ เอาละแค่นี้ เรียบร้อยแล้วง่ายไหม ตามด้วยต้นหอมหน่อยเพิ่มสีสัน นะครับผม เพิ่มสีสันแล้วก็ผมมีพริกถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เติมพริกลงไปก็จะน่ากินมากขึ้นแต่ถ้าเป็นเด็กก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แบบนี้เลย โอ้โห น่ากินนะ แต่กระทะแฮปปี้คอร์ตัวนี้ผัดข้าวดีมากเลยพี่จะเห็นเลยว่ามันไม่ติดเลยแล้วมันร่วนมากเลย ทั้งที่เราใส่น้ำมันน้อยสุดๆเลยนะเมื่อกี้นะ ใส่น้ำมันลงไปนี่แบบเหมือนกับไข่จะติดกระทะด้วยซ้ำแล้วมันกระจายความร้อนได้ดีครับพี่ดูทุกควันมันเนี่ยข้าวมันแห้งร่วนเลย หอมแล้ว เสร็จแล้วปิดไฟเสร็จแล้วข้าวผัดปลาทู ลองชิมดูแล้วก็เติมรสตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ข้าวผัดอ่ะมันไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว จัดลงจานครับ น่ากินสุดๆข้าวผัดปลาทูนี่ เป็นเมนูขึ้นร้านได้เลยนะ ใครไปกินข้าวผัดปลาทูร้านไหนอร่อยๆก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเดี๋ยวจะได้ตามไปชิมบ้างเพราะว่า ก็ไม่ค่อยเห็นใครทำนะข้าวผัดปลาทูที่มันอร่อยมากเลย ดูสิ คนน่ากินเบอร์10หมดไปเลยแล้วกันตอนแรกว่าจะจัดสัก2จานจานเดียวไปเลยใหญ่ๆ นี่แล้วดูความเวอร์ของกระทะ Happy Core ดู นี่ข้าวผัดนะ <laughs> ไม่มีติดเลยอ่ะ โอเค นะครับผมโอเคแล้วเรียบร้อยขอแต่งหน่อยปิดท้ายด้วยพริกไทยเล็กน้อย นะครับเพิ่มพริกไทยลงไปกลิ่นหอมๆแล้วก็เสิร์ฟคู่กับมะนาวสักหน่อย ข้าวผัดปลาทู เสร็จแล้วครับข้าวผัดปลาทูทำง่ายขนาดนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันได้เลยนะครับรับรองว่าผมเชฟบุ๊กมีเมนูทำง่ายๆมาฝากกันแน่นอนครับการทอดปลาจะเป็นเรื่องง่ายถ้ามีกระทะ double pan ของ Happy Core 1ไม่ต้องกลัวกลิ่นเหม็นในบ้านอุ้ยน้ำมันกระเด็นปิดเลยจ้าเราก็ไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นแบบนี้ได้เลยหรือเวลาจะกลับปลากลัวใช่ไหมครับว่ามันจะกลับยังไงมันจะติดไหมนี่ไงกระทะ double pan เขาก็ใช้แบบนี้ จบง่ายๆแบบนี้การทอดปลาของคุณจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีถ้ามี double pan ครับและใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Line แอดเชฟบุ๊กนะครับมีตัวแอดนำหน้าและก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ 083-998-8365 ครับ